ฉันไม่รู้ว่าฉันจะรักคนยังไง พอฉันรักใครทีไร มันก็จะจบไม่สวยทุกที ครั้งหนึ่งมันทำให้คนใกล้ตัวของฉันต้องตาย และพอเป็นแบบนั้น ฉันก็ตัดสินใจที่จะไม่รักใครอีก จะไม่ปล่อยให้ตัวเองรักใคร และจะไม่ให้ใครรักฉันด้วย คุณเคยเจอเรื่องแบบนั้นไหมล่ะคะ ฉันยินดีที่จะอ่านเรื่องของคุณนะ ก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์คอมเมนต์มาด้วยล่ะ ฉันพูดเรื่องนี้ลำบากเหมือนกัน แต่ถ้าได้การตอบรับหรือกำลังใจจากพวกคุณอาจจะดีใจก็ได้ ฉันชื่อว่าซาบรีนา คุณอาจจะแปลกใจ แต่ฉันทำงานเป็นคนขับแท็กซี่ค่ะ และตลอดมาฉันเป็นนักขับที่ดีมาตั้งแต่แรกแล้วด้วย ถนนทำให้ฉันสบายใจ ตอนที่ฉันยังไม่ทันได้ใบขับขี่มา ฉันก็ขับรถเป็นแล้วเหมือนกันค่ะ พ่อแม่ซื้อรถให้ฉัน และเอมิลี่น้องฉันก็ชอบตอนที่ฉันพาเราสองคนไปขับรถเล่นบนถนนร้าง เธอเอาแต่ขอให้ฉันพาเธอไปนั่งรถเล่น ฉันปฏิเสธเธอไม่ได้เพราะว่าฉันรักเธอมากๆ ตอนนั้นเอมิลี่อายุประมาณสิบขวบ และเราก็ขับรถกันปกติไปยังถนนที่ร้างผู้คน ระหว่างที่พ่อแม่ยุ่งอยู่กับงาน ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายนัก แต่เอมิลี่ก็ขอจะนั่งรถ ตอนนั้นฝนตก แล้วเราก็ขับรถไปยังแถวหุบเขาลึก เธอตื่นเต้นมากๆ แล้วก็หัวเราะออกมา ทันใดนั้นฉันก็รู้ตัวว่าถนนลื่น และความเร็วก็ต่ำลง แต่ฉันก็ยังสูญเสียการควบคุมและชนเข้ากับต้นไม้ ฉันช็อกเลยไม่รู้ว่าตัวเองบาดเจ็บ ตอนแรกที่ฉันทำก็คือมองไปทางผู้โดยสารรถ และเอมิลี่ไม่อยู่แล้ว เธอลอยออกไปจากรถ ทะลุกระจกออกไปเลย ฉันออกจากรถแล้วก็เจอเธอที่ถนน เธอหมดสติอยู่ ไม่นะ เอมิลี่ ไม่นะ ตอนนั้นก็มีผู้ชายมาข้างหลังเรา โตกว่านิดหน่อย เขาอุ้มเอมิลี่เอาไว้แล้วก็พาเราขึ้นรถ แล้วก็ขับเต็มความเร็วเพื่อเข้าเมือง ทางมันไกลมาก แต่ฉันก็รีบมาก ชายคนนั้นอุ้มน้องสาวฉันไปข้างใน แล้วก็พาไปยังห้องผ่าตัด ผ่านไปสามสิบนาทีคุณหมอก็ออกมา แล้วก็บอกว่า ผมเสียใจด้วย ใจของฉันสลายเลยค่ะ ฉันเสียคนที่รักที่สุดในชีวิตไป พ่อแม่ของฉันก็ทำใจไม่ได้เหมือนกัน พวกท่านหย่ากัน แม่ยังโทษฉันเรื่องการตายของเอมิลี่ แต่ฉันก็เป็นสาเหตุจริงๆ ฉันไม่น่าเลย ไม่น่าทำเลย ฉันก็เลยออกจากบ้านแล้วก็หางานทำในทันที ฉันรู้ตัวว่าทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟได้ไม่ดีนัก เพราะว่าฉันชอบทำจานแตกแล้วก็รับออเดอร์ผิดๆถูกๆ จากนั้นฉันก็เลยนั่งคิด แม้ว่าจะเกิดเรื่องนั้นขึ้น แต่ฉันก็ขับรถได้ ฉันก็เลยมาเป็นคนขับแท็กซี่ โดยรถคันนั้นนั่นแหละ บางทีฉันก็เร่งเครื่องแรงมาก แล้วก็ขับผ่านถนนไปเหมือนกับท้าความตายอยู่ ทุกคนมักจะเรียกฉันว่ายายเพี้ยน และหลังจากนั้นชื่อเสียงของฉันก็กระฉ่อนไปทั่วเมืองใหม่ที่ฉันย้ายไปอยู่เลยละค่ะ ตอนนั้นฉันถึงหาเงินได้จำนวนดี ฉันรับคำสั่งผ่านมือถือพร้อมกับข้อความที่อยู่แล้วก็ให้ไปส่งในเวลาเท่าไหร่ ปกติแล้วฉันจะไปถึงเร็วกว่าเดิม สามสิบ นาที ซึ่งทำให้ได้ทิป แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะทนมันไหว บางคนก็ใช้เวลา สามสิบ นาทีในห้องน้ำเพราะว่าเมารถ แต่ว่าฉันน่ะชินแล้วล่ะค่ะ ฉันขับรถส่งคนทุกแบบ ครั้งหนึ่งฉันไปส่งผู้หญิงคนหนึ่งที่สนามบิน เธอร้องไห้และบอกว่าเพิ่งจับได้ว่าสามีนอกใจ เธอรอให้ฉันพูดอะไรออกไป แต่ว่าฉันก็ขับรถไปเงียบๆ นี่เธอไม่เห็นใจฉันบ้างเลยหรือไงอ่ะ ก็คุณทำตัวเองนี่ ทำอะไรอ่ะ ตกหลุมรักไง ไม่มีใครบังคับให้รักสักหน่อยถูกป่ะ ฉันไม่ชอบคำพูดเย็นชาของเธอเลย ก็นี่งานฉัน ทั้งหมดสิบสองเหรียญค่ะ ไม่ละเอียดอ่อนแถมหยาบคาย ฉันจะรีวิวให้ดาวเธอน้อยๆในเน็ตแน่ ฉันไม่ใช่จิตแพทย์ ฉันเป็นคนขับรถ ฉันทำหน้าที่ตัวเอง คุณก็ทำของคุณสิ ถ้าคุณชอบที่จะคบกับคนเฮงซวยก็เชิญเลยค่ะ ฉันหงุดหงิดลูกค้าแบบนี้มาก แต่ว่าฉันจะทำอะไรได้ล่ะ มันเป็นงาน ระหว่างกลับ ฉันรู้สึกไม่สบาย เวรกรรม อาการนี้กลับมาอีกแล้วเหรอ บางทีความเจ็บปวดก็มากมายจนฉันขยับไม่ได้เลย มันเกิดขึ้นในทุกเมื่อ และฉันก็ทรมานกับมันมานานมาก ฉันไม่มีใบสั่งยาแก้ปวดตัวแรง ก็เลยไปโรงพยาบาลและเจอกับคุณหมอชื่อเทรส ซึ่งฉันรู้จักอยู่แล้ว เขาจ่ายยามาให้หลายโดสทันที เพียงไม่กี่นาทีต่อมา ฉันก็อาการดีขึ้นเยอะเลย คุณพึ่งยาแก้ปวดตลอดไปไม่ได้หรอกนะ ยามันมีหมดฤทธิ์และคุณก็ต้องกินยาตัวที่แรงขึ้น งั้นก็จ่ายตัวแรงๆมาสิคะ คุณก็รู้นี่นะว่ามันไม่ปกติแล้ว ไม่ใช่เรื่องของคุณค่ะหมอ ขอบคุณ หลังจากนั้นฉันก็ขับรถกลับบ้าน แล้วชายคนหนึ่งก็วิ่งข้ามถนน ฉันเกือบจะชนเขาแล้ว แต่จอดได้ทันพอดี หมอนั่นปีนขึ้นสะพานแล้วก็กำลังจะกระโดด แต่ฉันก็ลงมาจากรถ แล้วก็ตะโกนหาเขา เฮ้ย เจ้าบ้า ทำอะไรของนายเนี่ย ไม่อยากมีชีวิตแล้วหรือไงอ่ะ เขาหันมาแล้วก็กำลังจะร้องไห้ ผมขอโทษ ผมไม่ได้จะทำให้คุณไม่สบายใจ ฉันไม่สบายใจแล้ว ถ้าไม่อยากจะอยู่นะก็อย่าเอาฉันไปซวยด้วยสิ ฉันหันหลังกลับและกำลังจะขึ้นรถแล้ว และเขาก็ตะโกน น้องสาวผม เธอป่วย และผมช่วยเธอไม่ได้ คำพูดของเขาสะเทือนฉัน แต่ฉันก็กำหมัดแล้วก็เดินไปหาเขาและถาม เธอยังอยู่หรือเปล่าล่ะ อยู่ งั้นก็รีบไปช่วยเธอตอนที่ยังมีเวลาสิ ไอ้นี่ ถ้าไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็ห่วงชีวิตเธอสักบ้างสิ ฉันกลับบ้านอย่างเหนื่อยอ่อนและหลับไม่ลงเลย แต่สามชั่วโมงต่อมาก็มีคนโทรมาหา เขาขอให้ฉันไปเดี๋ยวนี้ และรับเขากับน้องสาวไปหาหมอคนที่ไปหาลำบากหน่อย หมอคนนั้นจะไปแล้ว และเขาคนนั้นก็คือความหวังเดียว จ่ายสองเท่านะ ฉันพูด ฉันรีบไปรับพวกเขาไปยังสนามบิน แล้วเราก็ดักเจอคุณหมอคนนั้น เขากำลังออกจากแท็กซี่พอดี หนุ่มคนนั้นเริ่มพูดคุยกับเขา และหมอก็ไม่ยอมฟังเขาเลย ฉันอดเข้าไปสอดไม่ได้ หมอ คุณนี่มีจรรยาบรรณแพทย์หรือเปล่า คุณเป็นใคร จะใครก็ช่าง ถ้าเด็กคนนี้ตาย ความผิดทั้งหมดจะอยู่ที่คุณ ฉันสาบานเลยว่าจะปริ้นรูปเธอติดรถแล้วก็ขับไปทั่วเมืองเชียร์ว่าคุณน่ะเป็นคนฆ่าเธอ เขาโกรธแต่ก็ยอมช่วย แล้วก็ออกจากสนามบิน คืนนั้นคุณหมอไม่ได้ไปไหน เราก็เลยไปโรงพยาบาลกับเขา แล้วเขาก็ผ่าตัดให้ พอผ่าตัดเสร็จ เราก็ไปที่ห้อง ไอ ซี ยู เพื่อหาพยาบาล หนุ่มคนนั้นขอบคุณฉัน แล้วก็จ่ายค่ารถให้สองเท่า แต่ว่าฉันไม่รับ เพราะบอกว่าไม่ต้องการ แล้วก็ออกไปข้างนอกขึ้นรถตัวเอง เธอช่วยหล่อนไว้ ฉันพูดตัวเองในหัว ความรู้สึกและก็ความทรงจำหมุนเวียนมาในหัวใจ ฉันรู้ว่านี่คือสิ่งที่ฉันอยากได้ยินเมื่อหลายปีก่อน น้ำตาฉันร่วง แล้วฉันก็ทุบพวงมาลัยคันที่พรากเอมิลี่ไปจากฉัน ฉันตีหน้าตัวเองที่เป็นคนฆ่าน้องแท้ๆ ฉันกลับมารู้สึกแย่อีกแล้ว อาการปวดหลอนกลับมา แงอยู่แล้วที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลก็ไม่เจอ ฉันกลับบ้านแล้วก็กินยาแก้ปวด แต่มันไม่ดีขึ้นเลย ตาฉันพร่ามัว และกำลังจะขาดอากาศ จากนั้นคนคนนั้นก็โทรมา ฉันจำไม่ได้ว่ารับสายไปหรือเปล่า ฉันรู้สึกแย่มาก จากนั้นฉันก็หมดสติไป ฉันตื่นมาที่โรงพยาบาล หมอเทรสเพื่อนฉันยืนค้ำอยู่ และข้างๆก็คือ เอมิลี่เหรอ เธอจับมือฉันเอาไว้แล้วก็ลูบแขนฉัน ฉันโงกหัวขึ้นมาแล้วก็เริ่มร้องไห้ เอมิลี่ เอมิลี่ของพี่ ยกโทษให้ด้วยเถอะ พี่ไม่ได้ช่วยเธอ พี่ฆ่าเธอ ยกโทษให้พี่ด้วยความผิดของพี่เอง พี่ขอโทษ พี่อยู่แบบนี้ไม่ได้ หนุ่มคนนึงเดินมาข้างหลังเธอ แล้วฉันก็ได้สติว่าคนที่ยืนตรงนั้นไม่ใช่น้องสาวของฉัน แต่ว่าเป็นน้องสาวของเขาซะงั้น ผมบอกแล้วว่าฤทธิ์ยาจะหมดไป จนกว่าคุณจะยอมรับการสูญเสียได้ อาการปวดร้อนนั่นจะไม่ไปไหนซาบรีนา เอมิลี่อยู่ไหน ตอนนั้นเองน้องของหนุ่มคนนั้นก็มากอดฉัน เธอชื่อว่าเอมม่า เธอใช้แขนกอดฉันแล้วก็พูด พี่ช่วยหนูเอาไว้ซาบรีนา ฉันร้องไห้ขมๆแล้วก็กอดเธอกลับ คุณหมอให้ยากล่อมประสาทฉัน และเอมม่าก็กลับห้องตัวเอง หนุ่มคนนั้นแอรอนมานั่งข้างฉัน ผมรู้ว่าคุณเจ็บปวด คุณไม่เกี่ยวเลยนะ ฉันไม่เกี่ยวเหรอ นี่ซาบรีนา คุณโทษตัวเองอยู่ ฮะ คุณโทษที่ตัวเองช่วยเอมิลี่ไว้ไม่ได้ ผมว่าเธอไม่อยากให้คุณทำแบบนั้นหรอก คุณจะไปรู้อะไร คุณไม่รู้จักเธอสักหน่อยดิ ไม่รู้จักฉันด้วย แล้วคุณเป็นใครเนี่ย ผมอยู่กับคุณในวันนั้นไง ฉันมองหน้าเขาอย่างผวา แล้วก็จำได้ว่าเป็นเขานี่เอง เขาคือคนที่อาสาช่วยฉัน เขาอยู่ในรถกับเรา กอดเอมิลี่เอาไว้ในอ้อมกอดตลอดทาง พาเธอไปยังโรงพยาบาล แล้วที่งานศพด้วย พยายามที่จะให้กำลังใจฉัน ฉันไม่รู้ชื่อเขาด้วยซ้ำ ไม่ เป็นไปไม่ได้ ขอโทษนะที่ไม่ได้บอกให้เร็วกว่านี้ ทำไม ทำไมยังอยู่กับฉันอีก เพราะว่าคุณไถ่โทษไปนานแล้วไง คุณช่วยน้องสาวของผม ถ้าไม่ได้คุณแล้วก็เธอคงจะไม่ได้มาอยู่ในห้องแบบเมื่อกี้หรอก เข้าใจมะ เดินหน้าต่อได้แล้วหยุดโทษตัวเองซะ คุณไม่ควรเลย มันมีหลายสิ่งและหลายอย่างที่เราทำอะไรไม่ได้ และโชคร้ายกว่า ที่เราทำได้เพียงยอมรับมัน คำพูดของเขาติดตรึงในใจฉัน ฉันช็อกเลย สองสามวันถัดมาพ่อแม่ก็มาที่โรงพยาบาล เป็นครั้งแรกในหลายปีที่พวกท่านบอกว่ารู้สึกผิดต่อฉันมาก เพราะว่าพวกท่านละทิ้งหน้าที่ในฐานะพ่อกับแม่ แล้วก็ยังโยนความผิดทุกๆอย่างมาให้กับฉัน แม้ว่าจะไม่ควรทำอย่างนั้น แม่ขอโทษ ขอโทษนะ เราไม่ควรผลักไสลูก แม่ขอโทษที่กว่าจะรู้ตัว พ่อเสียใจจริงๆ ลูกไม่ผิดเลยนะ ไม่ผิดเลย เราไม่น่าปล่อยลูกเอาไว้เพียงลำพังแบบนี้ ยกโทษให้เราด้วยเถอะ พวกท่านขอโทษและบอกว่าอยากจะอยู่เคียงข้างฉัน พวกท่านตัดสินใจจะอยู่ด้วยกันอีกครั้ง และอยากให้ฉันไปอยู่ด้วย ความสุขที่ได้รับมาช่างเหลือเชื่อ สามสัปดาห์ถัดมา แอรอนกับฉันก็ให้เอมม่าอยู่บ้านเพื่อไปเดินเล่น แล้วก็กลับไปที่หุบเหวแห่งนั้น ฉันยืนอยู่ตรงนั้นนานมาก แอรอนก็ยืนรออย่างอดทน และจากนั้นฉันก็สตาร์ทรถแล้วปล่อยให้มันขับลงเหวแล้วก็พังไป มันระเบิดกลายเป็นซาก นั่นแหละ ก็คงควรจบเท่านั้น ฉันจะได้เริ่มต้นชีวิตของตัวเองใหม่สักที โดยที่ไม่มีความทรงจำมาดึงรั้ง ไม่มีอาการปวดร้อนหรือว่าความรู้สึกผิด โดยไม่มีภาระหรือความกังวล ฉันจะใช้ชีวิต อวยพรให้ฉันด้วยนะคะ บอกหน่อยค่ะ ชอบเรื่องของฉันไหม เขียนมาในคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์วิดีโอให้เพื่อนๆ แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ